สวัสดีครับนายแว่น Channel ข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกับวันอังคารที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ ก็ข่าวสารวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ข่าวลวงกับข่าวจริงนะฮะ อันนี้ก็ต้องแยกแยะกันนะครับ ว่าตอนนี้มีข่าวปลอมและก็ข่าวเก่าออกมาอย่างมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแจกเงินโอนเงินนะครับ แปดร้อย บาท หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท หนึ่งพันสองร้อย หรือว่า สามพัน ก็แล้วแต่อันครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน อย่างที่บอกครับว่าเป็นข่าวทั้งข่าวเก่านะครับ แล้วก็ข่าวลวงนะครับ อันนี้เราก็ต้องมาดูรายละเอียดกัน อย่างเช่นโอนเงิน แปดร้อย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเงินเก่านะครับ คือเงินสำหรับผู้พิการนะครับที่ได้รับเบี้ยพิการ แปดร้อย บาท ทุกวันที่ สิบ ของเดือนนะครับ อันนี้ก็ แปดร้อย บาท ส่วน หนึ่งพันสองร้อย บาท อันนี้ก็จะเป็นเงินของผู้ที่เพิ่งผ่านการยื่นอุทธรณ์มานะครับ และลงทะเบียนก่อนวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับ ถึงจะได้เงินย้อนหลังให้ สี่ เดือนก็คือ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ วงเงินที่โอนเข้าบัตรจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท หรือว่า สามพัน บาทก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นข่าวปลอมทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าทางกระทรวงการคลัง หรือว่ากรมบัญชีกลางก็ได้ชี้แจงออกมาแล้วว่าเป็นข่าวปลอมและไม่มีการโอนเงินแต่อย่างใดนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาท่านดูคลิปดูข่าวนะครับ ก็โปรดดูข่าวที่เป็นปัจจุบันนะครับ ดูคลิปปัจจุบัน อย่าไปดูคลิปเก่าหรือว่าคลิปที่มันเป็นเรื่องโกหกนะครับ ในการโอนเงินต่างๆ เพราะว่าถ้าท่านดูคลิปเหล่านี้แล้ว ก็จะมีการ ส่งคลิปแบบนี้มาให้ท่านดูอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วท่านก็จะอาจจะรับ ทราบข่าวสารที่ผิดพลาดหรือว่าพลาดข่าวสารที่เป็นความจริงไปนะครับ จะทำให้เสียสิทธิ์ในการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ และก็ในการโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็จะได้ตามตารางนี้เลยนะครับ คือวันที่หนึ่งเป็นเงินซื้อสินค้า สามร้อย บาท ค่าแก๊ส แปดสิบ บาทนะครับ ค่าเดินทาง เจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วก็วันที่สิบนะครับ ก็เบี้ยผู้สูงอายุ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาท อัตราเดิมนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง เบี้ยความพิการ แปดร้อย บาท เงินเด็กแรกเกิด หกร้อย บาทนะครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมก็จะเป็นเงินเฉพาะเบี้ยผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มอีก สองร้อย บาทนะครับ โอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกเลขบัตรประชาชนเอาไว้เท่านั้นนะครับ นี่คือรายการเงินเข้าบัตรที่จะเข้าทุกเดือนนะครับ ตามตารางนี้เท่านั้นนะครับ และถ้ามีการแจ้งข่าวการโอนเงินเข้าบัตรก็ถือว่านั่นเป็นข่าวปลอมนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นข่าวเก่าก็โปรดตรวจสอบก่อนที่จะเข้ารับชมคลิปเหล่านั้นนะครับ ส่วนวงเงินต่างๆที่ทางรัฐบาลชุดคุณพิธาได้หาเสียงไว้ก็บอกว่ายังไม่สามารถมีการโอนให้แต่อย่างใดนะครับ ตอนนี้คุณพิคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ก็ยังคงรักษาการตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอยู่นะครับ เพราะว่าทางรัฐมนตรีหรือว่าครม.ชุดใหม่นี้ก็ยังไม่ได้รับการแต่งตั้งจาก เอ่อเบื้องบนแต่อย่างใดนะครับ ก็ต้องรออีกสักระยะหนึ่งจนกว่าเราจะได้คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ถึงจะเริ่มทำงานอย่างเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถึงตอนนั้นเดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูกันนะครับว่ารัฐบาลชุดใหม่นี้ครม.ชุดใหม่นี้จะสามารถทำตามนโยบายที่หาเสียงไว้แต่เริ่มทีแรกได้หรือไม่นะครับ ก็คงจะเริ่มประมาณ ต้นปีหน้านะครับถึงจะเริ่มมีการทำงานอย่างเป็นทางการนะครับ ไปแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญหรือว่ากฎหมายต่างๆได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวสารที่นำมาเสนอกันในวันนี้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามช่องให้กับผมนายแว่นด้วยนะครับ สวัสดีครับ